สวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้มาเจอกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่แม่น้องไอติมบ่ค่อยได้ออกมาเผยหน้าเนาะพี่น้อง วันนี้อยู่ข้างหลัง มังคุดนี้ต้นที่ออกใบก็ออกพี่น้อง ต้นที่บ่ทันแตกก็มีเนาะแต่ว่าต้นที่แตกใบก็หลายเลยพี่น้อง วันนี้แม่น้องไอติมพามาย่างสวนพี่น้อง จะพาไปเบิ่งว่า พ่อใหญ่หนวดเพิ่นฉีดยาทุเรียนพี่น้อง ฉีดยาทุเรียนนะพี่น้องฉีดยาทุเรียนที่แบบว่าเป็นทุเรียนต้นใหญ่เด้อ แปลว่าอีกบ่กี่เดือนแล้วก็ผลผลิตเพราะว่าพวกที่ทำดอกทำหยังหั้นนะอาจจะเริ่มแล้วพี่น้องแต่บัดนี้บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่หนวดระยะนี้อะ เพิ่นใส่ยาอีหยังแหน่พร้อมที่จะออกดอกภายบ่กี่เดือนอีก คันคันแม่น้องไอติมว่าบ่ผิดเนี่ยก็เหลืออีกประมาณเหลือเวลาอีกสองเดือน คนที่ทำสารอาจจะฉีดฉีดสารไปแล้วไอ้คนที่ว่าที่ ออกแบบธรรมชาติก็อาจสิเหลือเวลาอีกบ่กี่เดือนพี่น้อง แต่ปะเดี๋ยวเราไปตามเบิ่งกัน ว่าพ่อใหญ่หนวดเพิ่น ฉีดยาอีหยังแหน่ใส่ยาอีหยังแหน่พี่น้องพร้อมที่จะสะสมอาหารไว้ออกดอกเนาะเพราะว่าแม่ไอติมเคยถ่ายแต่พวกทุเรียนน้อยที่ว่าผมลุงทุเรียนน้อยแต่ทุเรียนใหญ่ยังบ่ทันได้ถ่าย อันนี้มังคุดกะแตกใบลายพี่น้อง กะ คือว่าไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ร้อยน่ะก็เหลืออยู่ ห้าสิบห้าสิบแล้วพี่น้อง ต้นที่มันบ่ออกกะมันจะมันก็ออกลูกเสือเดียวเลยเนาะ ปะเอาไปตามดูพ่อใหญ่หนวดฉีดยาทุเรียนกันเลย นี่แม่น้องไอติม ย่างผ่าสวนมังคุดมาเด้อเพื่อนๆ นี่มังคุดออกใบหลายๆไหมพี่น้อง แต่กะเพิ่นออกเดือนนี้กะสีล่าซ่าเนี่ยสักหน่อยพี่น้อง ล่าซ่าความออกดอกเพิ่นนะ ล่าซ่าเนี่ยแต่ว่ากะส่วนน้อยก็สร้างเพิ่นพี่น้อง ต้นใดสิออกก่อนเขาก็เอาก่อนต้นใดสิออกหลังเขาก็เอาหลังเนาะ ไป เอาไปเลยนี่ให้พี่น้องเบิ่งมังคุดแตกใบพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันเลยเพื่อนๆอ๋อพี่น้องนี่แหละ อันนี้คือทุเรียนใหญ่เด้อพี่น้องทุเรียนพร้อมที่จะออกลูก ทุเรียนเพิ่งก็หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย แต่อันนี้เป็นวิธีทางของสวนนี่เด้อจ้า แต่สวนอื่นเพิ่นก็อาจสิแต่ละสวนก็อาจสิ การดูแลแตกต่างกันไปพี่น้อง ถือว่าใบรุ่นนี้แก่ปุ๊บ ก็คือ ต้องเอาลูกเอาดอกแล้วพี่น้อง กำลังแตกใบ แตกอ่อน ฉีดเพิ่นก็ฉีดผู้เดียวเพิ่นนั่นแหละ บ่มีผู้ใดดึงซอยดอกพี่น้อง พันลิตร ทำคนเดียว แม่น้องไอติมก็ สิบ่ค่อยบรรยายเลยพี่น้องให้พี่น้องเห็นนี่แหละนี่ แม่น้องไอติมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้ยาหยังแหน่เนาะรอถามเพิ่นก่อนพี่น้อง ฉีด เฮ็ดหยังพ่อใหญ่หนวดน่ะฉีดยาหยังมื้อนี้
ฉีดยาฆ่าแมลงกับฉีดยาป้องกันเชื้อรา บักทุเรียนตัวนี้มันเป็นติดโรค ก็เลยมาฉีดมันเนี่ยหลายต้นอยู่เนี่ย
มันติดโรค
ติดโรคสวนนี่ติดโรคเกือบเบิดเลย สวนนี่
เรื่องๆนี่เนาะที่ออกใบก็บ่ออกนี่
ไอ้ไอ้ฟังนั่นน่ะ ฉีดยาฆ่าแมลง แต่ผสมกับตัวนี้ลงไปน้ำเด้อ นี่นี่ผสมกับตัวนี้ลงไป ยาป้องกันเชื้อราอาคาแคร์ ผู้ใดจะใส่ยี่ห้อหยังก็แล้วแต่แต่พ่อใหญ่หนวดใส่ยี่ห้อนี้อยู่ตอนนี้ ไอ้บ่บ่ได้แนะนำเด้อใส่ยี่ห้ออื่นก็ได้
อืม
ป้องกันมันแม่ถ้าบ่ป้องกันมันจะเป็นแบบนี้ได้นี่
มันก็สิแอ่งแม่งไปที่พี่น้องนี่
ใช่
นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรอดหรือบ่ต้นว่าซั่น
ป้องกันเชื้อรา ไอ้ ไอ้ข้างล่างนี่ ใส่เสื้อไตโคมาลงไปแล้วข้างล่างแต่ข้างบนนี่สีตัวนี้ ข้างบนสีตัวนี้นี่นี่ ข้างบนสีตัวนี้สีข้างบนสีที่ลำต้นมันน่ะ
อืม และ
พออาทิตย์ที่แล้วเติมเชื้อไตโคมาลงไปในดินแล้ว มันสิรอดบ่รอด คิดว่าบ่รอด ตายแท้ละแน่นอนนี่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  บ่รอดแท้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้น
ประมาณเจ็ดต้น
ปีนี้ก็สิขาดรายได้ไปประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาท <laughs> พอต้นนี้ทำรายได้ไปหมื่นกว่าบาทได้ต้นนี้ โอ้ถ้าผู้ใดบ่ป้องกันก็สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่หนวดเลยมาป้องกันมันไปก่อนเพราะมื้อคืนฝนตกเลย
เอาละ เออ
มื้อคืนฝนตกแล้วก็เลยมาฉีดมันเลยนี่
แล้วพวกทุเรียนทรงทุเรียนสาวนะที่พร้อมจะออกลูกอีกบ่กี่เดือนเนี่ยจังสีดอียังไว้บ่ล่ะเนี่ย
อ๋อ
ใส่ยามลุงยังบ่
นี่นี่นี่ต้นนี้ทุเรียนสาวนี่นี่นี่ต้นนี้
อ่านี่
ตอนนี้ฉีดยาป้องกัน หนอนก่อน ครับตอนนี้ฝนมันตก ที่แน่ๆก็คือเพียไก่แก่โล่งเทเลย โล่งเพียบ ให้มันทางนี้ก่อนมันเขาจะค่อยบำรุงใบมัน บำรุงใบมันก็จะเอาใบรุ่นนี้ละเฮ็ดดอกมันนี่ใบรุ่นนี้ละ
ใบรุ่นนี้แล้วที่แม่น้องไอติมบอกมากินเนี่ยนะ
เออ เอาใบรุ่นนี้แล้วจะเอาดอกมันเนี่ย แต่ซุ่มพวกนี้พวกเขาต้องรักษามัน ช่วงนี้รักษามัน แป้งนี่ แป้งนี่เคยทำลายสถิติไว้หลายเติบได้แป้งนี่มีอยู่ยี่สิบกว่าต้นก็ได้สองแสนกว่าบาทเทือนได้นี่ปีนี้ไอ้ปีก่อนๆแม่แต่ปีนี้มันบ่ทันออกดอก นี่เห็นบ่นี่ มันจะรักษามันได้บ่ดอก
สองแสนกว่า สองแสนกว่าบาทนี่ ผู้ได้อันได้เท่าแก่อันบ่ <laughs>
เฒ่าแก่แล้วเนาะ <laughs> พ่อใหญ่หนวดเป็นคนดูแล ก็คนเป็นงานให้ก็เฒ่าแก่ตัวใด
อืม หมดได้ยังนี่
พอแล้ว
พอแล้วบ่พอแล้วก็
เดี๋ยว
นี่แหละแม่น้องไอติมมาถามพี่น้องว่านี่แหละการที่ดูแลมักทุเรียนมันเป็นใดๆเนาะพ่อใหญ่หนวดแล้วก็วิธีทางของเราก็มีบอกแบบ นั่นแหละเอาไปเอาเอง
ที่แน่ๆนี่มันรักษามันรักษายากเลย ถ้าทุเรียนมันเป็นโรคแล้วรักษายากถ้าเราป้องกันไว้ดีที่สุด อย่าไปรักษาเด้อพี่น้องเปรียบเสมือนคนแหละ ต้นนี้ถ้าเปรียบเสมือนคนก็คือคนที่เป็นมะเร็งแล้ว
อืม
อยู่อยู่ในระยะที่สี่นะครับ โอกาสที่ตายก็มีครับ แต่บางคนก็รักษาหายเด้บางทุเรียนแต่บางต้นก็รักษาหายแต่ที่บ่หายนี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ อย่าไปรักษามันเด้อป้องกันไว้ดีที่สุด
ป้องกันตั้งแต่เล็กๆจนพู้นแหละตั้งแต่เขาปลูกพู้นเนาะ
โอ้ตั้งแต่นี่น้อยคุณตั้งแต่ต้นซ้ำนี่นี่นี่มาเบิ่งจะพามาเบิ่งนี่ต้นขนาดนี้นี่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 ป้องกันมันไว้เลยนี่
เออรักษาไปเรื่อยๆ
นี่นี่นี่ นี่มาเบิ่ง มาทางนี้มาทางนี้มาเบิ่ง ช่วงหน้าฝนน่ะ ลาดเสือใต้โคโรมาเนี่ย เดือนละเทือกันยังดีเด้ครับเสือใต้โครมาเนี่ย เสือใต้โครมานี่มันเป็นรบกวนเสือใต้โครมาคือเชื้อดีเขาเรียกเชื้อดี มันไปรบกวนเชื้อเลว คือบ่ให้เสือมันเจริญเติบโตต่อไปนะมันจะไปรบกวนกันอยู่หันละ ระวังเอาตัวดีไปขาตัวเลวแต่มันขาไม่ตายนะครับแต่มันไปป้องกันกันไว้ ข้างบนมันเขาก็สีดคือกันข้างล่างบุเขาก็ใส่หน้าฝนสิ่งสำคัญหน้าฝนนี่แหละทุเรียนมาในหน้าฝน มือใหม่ มาเบิ่งต้นนี้มาเบิ่งต้นนี้สิพามาเบิ่ง สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งปลูกมาได้สามปีสี่ปีเขาก็บอกว่าโอ้ยสวยจังเลย ประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนผมถามนะครับ สามสิบปีเป็นลูกหรือยังครับคนที่ประสบความสำเร็จกับทุเรียนต้องมีลูกต้องได้ลูกมาแล้วต้นนี้ต้องมีอายุยืนยาวยืนยาวอะโมเมนยืนยาวเว้ยยืนยาว ยี่สิบถึงสามสิบปีนะครับ พ่อใหญ่หนวดกับโบเนี่ยใจคือว่าต้นนี้บางทีอาจจะใต้ปีหนากับโบเนี่ยเด้ยังไม่ได้ลูกเลย ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับต้นนี้เพราะยังยังไม่เคยให้ลูกเราเลย เรายังไม่ได้ผลผลิตจากมันเลย บ่แม่นปลูกมาว่าสวัสดีครับผมพ่อใหญ่หนวดนะครับ ผมปลูกทุเรียนมาสองร้อยต้น ไม่ตายสักต้นเลยครับ มันพอถึงเวลาครับ <laughs> ถ้าบ่ป้องกันเรียบร้อย พี่น้องถามมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีขี่รถผ่านไปตามถนนจะเห็นเห็นต้นบักทุเรียนแต่ละต้นนี่ เขาทาสีไว้เขาทาสีไว้เห็นยังครับเขาป้องกันครับเชื้อโรค เขาป้องกันมอด ป้องกันดวงนั่นแหละครับ มันอีกสักหน่อยนี่ก็ต้องมาทายามันเลยนี่ นอนเดี๋ยวโต้สำคัญก็คือ มอดมันก็อยู่ในข้างล่างเนี่ย ทั้งมอดทั้งปวกทั้งหมด ที่แน่ๆคือรักษายากที่สุดคือ โรครากเน่าคอเน่าโรคเน่าคอดิน นี่แหละไอ้พวกนี้เรามองไม่เห็นนะข้างล่างเนี่ยเราต้องป้องกันเอาแค่นี้แหละ ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับต้นนี้ถ้าจะประสบความสำเร็จได้ก็ ให้มันเป็นหน่วยขายได้เงิน สร้างรายได้ให้พวกเขาก่อนถึงจะประสบความสำเร็จแค่นี้แหละเดี๋ยวไปฉีดยาก่อนไปไปไป
เพื่อนๆหลังจากที่ว่าเฮาสอบถามพ่อใหญ่หนวดให้แล้วเนาะว่าเพิ่นบำรุงอีหยังเพิ่นไหนยังกับรายละเอียดก็อยู่ที่ในคลิปเลยนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆแบบใครอยากรู้ก็ให้ กดเบิ่งในคลิป ที่แม่นางไอติมทำไปทำพ่อใหญ่หนวดไว้เนาะ ก็มาฮอดนี่พ่อใหญ่น้องไอติมกะ จะขอจบคลิปแล้วนะเพื่อน ก่อนจะจบคลิปกะขอฝากนี่นะเพื่อนๆเป็นเพื่อนๆหรือจะเป็นพี่น้องนั่นแหละ พี่น้องเบิดทั่วประเทศนี่แหละ ขอฝากให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนี่เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ว่าแม่น้องไอติม สั่งให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อ ได้เบิ่งได้ชมมีประโยชน์และบ่มีประโยชน์พี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ จังใดก็ มาถึงนี่แล้วแม่น้องไอติมขอจบคลิปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิพาไปเฮ็ดอีหยัง อย่าลืมติดตามเด้อเพื่อนๆสำหรับมื้อนี้ ขอสวัสดีทุกๆคนเด้อ